สุริยะ เลือกให้แม่สักคนหนึ่งไม่ได้เลยเหรอลูก
ขอเดชะธิดาแห่งเมืองตองอูไม่ยอมออกมาพระเจ้าค่ะ
จะไม่ออกมาได้ยังไงเสียเวลาเวลาไปนำตัวมาเลยแล้วเข้า จะได้ไหมในวันนี้ลูกสะใภ้
ไม่ยอมออกมาพระเจ้าค่ะ
ถ้าพูดดีๆไม่ออกมาก็ไปจิกกะลาหัวมันออกมา แต่สุริยะ เลือกให้แม่สักคนสิลูก
ดู
ปล่อย
ไป อยู่เฉยๆอย่ามองหน้านะไม่ชอบคนมองหน้า นางเอกอะไรคิ้วสูงข้างต่ำข้าง
แซวไม่เลิก
เขาเรียกคิ้วไฮโลมีสูงมีต่ำ
แกมาเขียนให้ข้าไหมล่ะ ปากดีจัง
มาถึง ก็ไม่ยอมทำความเคารพนบนอบ เจ้าไม่รู้ได้ไงว่าเรานั้นเป็นใคร เจ้าคงยังเด็กนัก เราจะไม่ถือสา เจ้านามใดกัน
เปลวขยี
เปลวคลี เจ้าเป็นธิดาเมืองใด
ตองอู
ธิดาตองอู เจ้าทำอะไรเป็นบ้าง
ไม่เป็น
ฟ้อนรำเป็นไหม
ไม่เป็น
เย็บปักถักร้อยละเป็นไหม
ไม่เป็น
จีนเมื่อกี้ยังเย็ดเป่งเลย คนละคนกัน
งานบ้านงานเรือนละเป็นไหม
ไม่เป็น
แล้วมึงทำอะไรเป็น
ม้าหนึ่งตัว ทวนหนึ่งเล่ม ยืนรอข้าศึกอยู่กลางสนามรบ
ไอ้เมตตา จิกกะลาหัวอีเปลวขยี แล้วนำมันไป
ช้าก่อนไม่ยัง
ไม่อะ อ๋อจะมาจิกกะลาหัวเองเหรอ อ๋อโดนแน่ โดนแน่ๆอย่างนี้
เมตตา
จะมาคะ
ไปนำทวนมา เราชัยสุริยะ ต้องการประลองฝีมือ กับเปลวขยี
ท้าทาย ชัยสุ